สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรคะ
น้องเนย่าค่ะ
วันนี้เดี๋ยวปรับเสียงก่อน เราจะอู้ภาษาเมือง วันนี้ค่ะ วันนี้เนี่ย นิกจะทำทาร์ตไข่ จะให้เนย่าทำทาร์ตไข่
ทักใคร
เป็นครั้งแรกใช่ไหม
ใช่
น้องชอบกินทาร์ตไข่ก่อน
ชอบ
ชอบมากก็คือละออนเนี่ยสามารถทำปิดเทอมทำวันหยุดได้ เพราะมันเป็นกิจกรรมที่ทำกับคุณพ่อคุณแม่เนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างเป็นทาร์ตไข่ตี้
ใช่
เป็นทาร์ตไข่สำเร็จรูป ซื้อได้ที่แม็คโคร ไปที่ในส่วนของ
บิ๊กซี
ขนมปัง
ใช่
เบเกอรี่ใช่ไหม
ใช่บิ๊ก
ไข่แช่แข็ง อันนี้ก็จะมีทั้งหมดประมาณนิกไม่ได้นับนะคะ เมื่อกี้มี5ใช่ไหม น่าจะประมาณ10กว่าชิ้น 10กว่าชิ้นเนี่ยทำกินที่บ้านนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าไข่เหลวปรุงสำเร็จรูป
น้ำ
เอาไว้เป็นทำส่วนผสมของทาร์ตไข่
ใช่
ใช่ไหมสองอย่างนี้แค่นั้นแล้วเราก็จะได้ทาร์ตไข่ที่แบบอร่อยมาก
ใช่
เดี๋ยวเราจะให้เนย่าทำทาร์ตไข่ครั้งแรก
ใช่
เราเอาถาดทาร์ตไข่นะคะ มาวางไว้บนถาดก่อน ง่ายๆเลยอันนี้ประมาณ
ก็หยิบได้อ่ะ
5 นาที 10 นาทีก็เสร็จแล้ว
ใช่
โอเค แล้วก็นิกทำการแบ่งทาร์ตไข่นะคะ กับถุงแกงอะค่ะ เพราะว่าเราใช้ไม่หมด เราก็แบ่งใส่ถุงแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะให้น้องหยอด น้องกำปลายถุง แล้วก็ประคองเฉยๆ เทไป ออกมานิดเดียว ค่อยๆเทไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ พอได้ประมาณนี้ ยกขึ้น นะ ง่ายไหม
ง่าย
โอเค อ่ะ จับ ประคอง ค่อยๆเท ค่อยๆเท ว้าว ค่อยๆเท แบบนี้ ได้ไหม อ่ะ อีกอันนึง ยกสูงหน่อย ค่อยๆเทค่ะ แบบนี้ เติมหน่อย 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 ยกค่ะ โอเค ต่อไป
เอาเข้าไปอบ
เอาเข้าไปอบ โอเค
เราใช้เยอะมากเลย
อันนี้ให้ผู้ใหญ่เป็นคนหยิบเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันหก ขั้นตอนนี้เด็กๆอาจจะต้องให้
ผู้ปกครอง
ใช่ ผู้ปกครองเป็นคนทำ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะฝะ ฝะแปลว่าอะไรคะ
หก
ฝะแปลว่าหก ตั้งเวลา 15 นาที ไปที่เลข 15 นาทีค่ะ รอเวลา เอาออกมาค่ะ ไหน อุ้ยสวย ผลงานของ
หนู
หนู เดี๋ยวขอดูหน้าตาหน่อยเลย อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยอย่างนี้ใช่ไหมคะ อร่อยไง เยี่ยม เด็กๆทำได้เนาะ เด็กๆทำได้ เดี๋ยวลากันไปก่อนกับภาพความอร่อยของเนย่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าครั้งหน้า เราจะมีกิจกรรมอะไรให้เนย่าทำ ช่วงปิดเทอม